สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มน้ำมันดิบ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการสร้างแบบจำลองแหล่งกักเก็บน้ำมันรูปโดม ไปดูกันเลยนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันนะครับ 1. แก้ว 2. สกอตไบรท์ 3. ดินน้ำมัน 4. น้ำโค้ก 5. น้ำมันพืช ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ปั้นดินน้ำมันให้เป็นเหมือนชั้นเกลือก่อนนะครับ และเทน้ำโค้กลงไปในชั้นแรกแทนน้ำมันดิบนะครับ และชั้นที่ 2 เทน้ำมันพืชลงไปแทนก๊าซธรรมชาตินะครับ ชั้นต่อไปนะครับ ต้องใส่สกอตไบรท์รอบๆชั้นเกลือ เพื่อที่จะแทนหินปิดกั้นนะครับ และแปะดินน้ำมันปิดด้านบนนะครับ เพื่อแทนพื้นโลกของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ กลุ่มน้ำมันดิบ ขอขอบคุณนะครับ จุ๊บจุ๊บ